วิถีชีวิตก็ผูกพันอยู่กับมะพร้าว มีทำการเกษตรก็ปลูกพืชปลูกผักที่กินเอง แล้วก็ ทำประมง ก็ ประมงชายฝั่ง แล้วก็เกษตรส่วนใหญ่เราก็มะพร้าวเป็นหลัก เพราะลักษณะสภาพพื้นที่ของเกาะพะงันเราก็ก็มันเหมาะสม ทางภูมิศาสตร์ มะพร้าวจะมีคุณสมบัติแตกต่างจากที่อื่น อันนี้เป็นเป็นที่ยอมรับ โดยที่เรา ทราบดีอยู่แล้วว่าได้ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ อันนั้น ก็ อีกทางหนึ่ง ที่เราเรามองมองเห็นได้ ก็ ทุกคน ผูกพันกับมะพร้าวมาเป็น หลายร้อยปี ตั้งแต่บรรพบุรุษจนจนจากทุกวันนี้ ก็ก็ก็ เป็นชีวิตผูกพันกันมายาวนาน แล้วก็ทุกคนหวงแหน ยิ่งคนเก่าคนแก่เขาก็ก็หวงแหนอย่างอย่าง อย่าง หวงไม่ให้ขนาดลูกหลานจะจะโค่นสักต้นเนี่ยต้องต้องดูแล้วดูอีกจะจะ ปลูกบ้านสักหลัง ต้องต้องดูแล้วดูอีกกว่าจะให้โค่นสักต้นอะไรพวกนี้ให้เป็นเป็นที่เขาผูกพัน มาโดยตลอด อันนี้แต่เดี๋ยวนี้มันก็ก็มีการ จางหายไปบ้าง ลักษณะ คนรุ่นใหม่ที่เขามีกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวเพราะว่ามันเป็น เป็นสิ่ง สมัยใหม่ที่ที่ปัจจุบันต้องต้องมีการทำอะไร สถานประกอบการอันนั้น โดยโดย โดยการท่องเที่ยวอย่างน้อยก็มีมีอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมะพร้าวภาคเกษตรของเกาะพะงันก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่ เอาลักษณะอย่างนี้ก็แล้วกันเราเกิดมาปุ๊บ พ่อแม่ ต้องอยู่ไฟ ลักษณะต้องอยู่ไฟอย่างน้อยเจ็ดวันสิบวันแล้วแต่แล้วแต่ ลักษณะความแข็งแรงของของ พ่อแม่แต่ละคน ก็ต้องต้องมีการปลูกมะพร้าวรก ประจำตัวของคนทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ โดยเอารก พอเวลา แม่ออกไฟ จะเอารกก็ไปฝัง ก่อนที่ ก่อน ฝังแล้วใช้มะพร้าวไปปลูก เป็นเขาเรียกว่าเป็นมะพร้าวรก อันนั้น ช่วงที่แม่นะช่วงที่แม่ ท้องอยู่ พ่อต้องไปเตรียมมะพร้าวต้นที่ ดีที่สุดเตรียมไว้ เพื่อจะไปปลูกเป็นมะพร้าวรกของลูก อันนั้น มัน สื่อว่า ต้นมะพร้าวนั้นถ้ามีความเจริญรุ่งเรืองก็เปรียบเสมือนชีวิตของของ เจ้าของทารกนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป เท่ากับต้นมะพร้าวที่เราปลูก มะพร้าวคือชีวิตอันนี้เราเราพูดมาโดยตลอดว่า ก่อนหน้านี้เรา การส่งลูกไปเรียนต่อ นอกบ้าน จะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ก็ใช้ใช้ใช้ เงินที่ได้มาจากมะพร้าวนี่แหละ ส่งไปร่ำไปเรียนอันนี้ก็ก็ทุกคน ที่เขาผูกพันอยู่